เมื่อกินกินหลายแล้วแม่ขอกินเนาะ
แม่เจ้านะ เรากินหยังบัด
กินกินมะพริกกินมะกรูดกินกินกินกลัวกินอันนั้น
ไผไผจะไผเป็นคนซักเครื่อง
แม่คะ
แม่เจ้าพ่อเจ้าบ่ได้ซักบ่
บอก
เออ
พ่อแม่คอยไม่ได้สูบแม่คอยสูบพ่อคอยไม่ได้สูบค่ะ
แม่จะสูบ
น้ำกับแม่เจ้าสูบเอง พ่อเจ้าบ่ได้สูบเลย
บอก
พอ
แสดงว่าพ่อเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยัง
เลย
มาพี่มานั่งอยู่ห้องพี่ทาน
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ วันนี้บ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศมื้อนี้ก็พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี น่าจะคุ้นๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ทางบ่จ่อยก็ได้เดินทางมา บ้าน น้องลอยคือเก่าพี่น้องเลยเนาะจังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้บ่จ่อยแน่เนาะมื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานน้องลอยคือเก่าพี่น้องเนาะ กับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่วยเบิ่งคลิปบ่จอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่จอยก็ ลงคลิปไปก็คือบ่มีคนเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ เป็นกำลังใจให้บ่จอยแน่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ฝากแม่แม่ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะช่วยเบิ่งคลิปบ่จอยในเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะคลิปนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลย กับทางน้องลอยเพิ่นพี่น้องหรือว่านางบุญเพ็งเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะไป
ไป ไป ไปเมื่อเข้า
แล้วไปมัดเข้า
โดย
เออ
เป็นหยังคือไห้แท้
อ้าวเป็นมัดบ่ มื้อนี้ได้แต่มื้อนี้ไปมัดบ่มื้อ
ไปได้ไป
ไปยัง
ไปใช้
ไปบ้านคือเก่า
อยู่ใช้ไปมัดอยู่ใช้มื้อนี้ อยู่บนเก้านะ
โดย ปัน ปัน ปัน
ปันหยัง
ปันนะ
โอ้ย หมู
ก็บ่
ปลาลูกมือเช้านี่คอยกินมะขาม
เช้านี่กินมะขามอีก
เออ
เจ้าบ่ย่านเจ็บแก้วบ่
คอยตัดใหญ่แผล
แม่เจ้าบ่เจ็บน่ะ
เดี๋ยว
เน็ต
แม่เจ้าก็กินน้ำบ่
เมื่อกินกินหลายแล้วแม่ขอกินเนาะ
แม่เจ้านะเรากินหยังบัด
กินกินมะพริกกินมะกรูดกินกินกินกลัวกินอันนั้น
ไผไผจะไผเป็นคนซักเครื่อง
แม่คะ
แม่เจ้าพ่อเจ้าบ่ได้ซักบ่
บอก
เออ
พ่อ แม่คอยไม่ได้สูบแม่คอยสูบพ่อคอยไม่ได้สูบค่ะ
แม่จะสูบ
น้ำกับแม่เจ้าสูบเอง พ่อเจ้าบ่ได้สูบเลย
บอก
เพราะ
แสดงว่าพ่อเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยัง
เลย
นั่งเอาน้องก็ชื่อบ่
เลย
โอ้ยเนาะ
เรื่องอันนั้นดีเนาะไอ้เกิ่ง
ไปเกี่ยวข้าวชื่อบ่เดี๋ยวนี้น่ะ
เลย
ไปเกี่ยวบ่คือไปมัด
มันมา
ไปมัด
ไปเกี่ยวไปเกี่ยวไปเกี่ยว
เกี่ยวแล้วแหละ ไปเกี่ยวหน้าไผ
นาน
หน้าลุงบ่
บอก ทำนาน
หน้าบอลเจ้าไปน้ำนะ บอลเจ้าไปน้ำกับบ่อเรานะ
เลย
ยังบ่ได้เอาบ่
ยัง
เออ
ยังหมดแล้วอีก
หน้าทางก็ยังบ่ได้หลายปานใดเนาะบัดนี้ยัง น้อยหนึง
นานนี้แล้วแล้วก็นานนี้นะ
แล้วหมดแล้ว อยู่พุ่นไปได้แล้วเขาว่า
อืม
เดี๋ยวคนหมดแล้ว
หลายบ่เข้าอยู่พุ่น
ลาลายโตปา
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าว กินข้าวกอดกอด กอดกับบักแตง
กินข้าวกับหมักแตง ตำมาบ่
ไปตั้ม
เจ้าบ่ตำนะ
เลย
โอ้เก่งแท้ตำหมักแตงก็เป็น
ต่ำก็เป็นเนาะ
เก่งอะดิ อืมหมักแตงอย่างเดียวบ่
เลย
พ่อเจ้าบ่ได้ไปก้านกบบ่ เป็นหยังคือบ่ไป
เอาละ
แล้วเว้าในได้เราจังบ่ไปนะ เจ้าอยากไปน้ำบ่
บอก
เจ้าบ่ได้อยากไปน้ำ
บอกแล้วได้มีมันไม่อยากไป
มันบ่อยากไป
โทรศัพท์บ่มีเด้อเด้อบ่อยากไป
นี่มันไม่อยากไป
มีอยู่ใต้ไร่ได้บัด
เลย เลยมาลาสู้ให้แล้ว
บ่ลาซื้อให้ใหม่เด้
เลย
เออหากพ่อเจ้ายังบ่ไปอยู่
เลย
โอ้แล้วบัดนี้
เป็นแนวไหนคือบ่อยากไปนะ
ไม่อยากไป
เออบ่อยากไป
เออ
จำพี่หลอก
ยันพี่หรอกมันเป็นแบบไรผีน่ะ
<laughs>
หลับตาอ่ะ
ฮะ
ไปใช้อันนั้นน่ะมาได้ไหม
มาน่ะแม่ไปใช้อะน่ะ
ขึ้นมานั่งนี่
เออขึ้นมานั่งโต๊ะนี่ ไป ไปสิพาไปหาคุณจิโร่นี่ เจ้าสิคุดอยู่บ่
พูดเท่านั้นนั่นตะลุ
มันบ่มันบ่ครบมือเจ้าอีกบ่ มันเพลง มันมันสิมันสิบ่ครบมือเจ้าบ่
นี่ คอยคอยสเต้าในเท่านั้นได้ไล่ปลา ส่งคนไปทันได้ไล่
จะไปกับไผ
แต่แม่คอย
บ่
มือสาวหลุดไปบ่ได้ ไปกับแม่คอยบ่ได้แม่คอยบ่ได้ คอย
บ่าวนุ่งบ่ได้เข้ามาบ่วาน
แม่เขา
อืม
ไม่มันเห็ดเรียก
อันเฮ็ดเวียก
<laughs> เฮ็ดเวียกอยู่ใช้แล้ว
น้ำแม่
เฮ็ดเวียกห้องน้ำเลย
เออเจ้าใดจังฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกของน้ำ
อืม เหลียวมาได้ไหมมันปิ่นไปใช่ได้นะเร็ว
อ้า อ้าอ้า
แม่จะอยู่กับไผน่ะ
อยู่กันไหน
แม่อยู่กับน้อง อืม เอาไปทางไหนแล้วไก่เจ้า
ใช้ไก่นะ
จัดการนะบ่ จัดการเบิดนะบ่
หันดูนะ
คือเอาไปไว้พุทธ หึ
เอาไว้อะ
ป้าบ่ได้มาหาบ่ป้านะ บ่ได้มาหาเลย
ไปเกี่ยวข่าวเนี่ยบ้าเนี่ยไปเกี่ยวข่าว
โอ้ยันเราเกี่ยวเขานานเราแล้วบ่จ่อย
อืม
เราเอาอยู่ได้เหมือน ซึมชุกแล้วแต่เราอาจจะเกี่ยวแล้ว
ป้าไปเกี่ยวข้าว
กินขนมลายไปจักจังกี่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 
นี่เป็นวัดอยู่นะ
ว่า
ฮะ
คอยไปได้กินไหนไหน
ไม่ได้กินบ่แล้วก็จะไปถามแม่เจ้าเด้อ
ไม่ได้กินไหน
แม่กับ
ใช้บางไรเพิ่นชักยาบานเนี่ยชักอยู่ใช้บาง
ดูนี่ป้าคนเจ็บเลย
เจ็บเลยเจ้าน่ะให้
ให้บ่
บุญมีได้ใช่
มีซัก
บุญมี
สักมาเลยมาลายได้ซักพ่อคอยได้ซัก
บ่
แม่คอยได้ซัก เศร้าไรได้ซักคน
ไปช่างคือชักหลายคน
<laughs>
แต่เกิงไม่ให้บ่แต่เกิง
ได้อันนั้น
อันนั้นบ่ได้ให้ คนมึนบ่ คนมึนบ่แต่เกิง
เจ้าก็พอให้มันกว่ากัน
บ่หมดเลยมันเลย
มึนไปเลย
บ่มัน
บ่มึน
มาหลายดู
หน้าเจ้าเป็นยังหน้าเจ้าคือมุมแท้
อาบอยู่บ่น้ำ
ไม่ยัง มุมแท้หน้าเจ้าอาบน้ำอยู่บ่
เตี้ยแป้งเตี้ยแป้ง
เตี้ยแป้ง ทากับแป้งหันบ่
ถามไป
เลย
เอ
<laughs> เทียแป้ง
อ เจ้าบ่หยุ่มน้ำให้แม่เจ้าซักเครื่องนะ เจ้าก็หยุ่มคือกัน พ่อหังบ่หยุ่มพ่อน่ะ
พอพอยอมโยมเลยเนาะ เป็นยังพอจะพอยอมโยม
บ่ ไปเบิ่งเด้อ
เบิ่งอย่างนี้บ่ สวนผักนะ ใหญ่บ่เลย
ง่ายมันแหละ ชูชูแบบไหน
อืม
ใหญ่มาแล้วน้องเพลงว่ะ
เอาพี่น้องไอ้เนาะตามนี้ก่อนกับเด็กน้อยถ่ายหลายมันสิปิดคอมมิต เดี๋ยวเราจะไปต่อทางน้องลอยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องไอ้เนาะ
อืม
อ่าไปต่อทางนั้นหลังจากเมื่อวานนี้เห็นทางงาน บ่ลาวเอาเพิ่นไปลกแขวคือเพิ่นเจ็บแขวคือเราเว้าในคลิปที่เมาน่ะเนาะ
เป็นโรคแขวหรือ
นี่ไปถอนแขวบ่คือเนี่ยใดไปเบิ่งไปฉีดยามันบวมบ่คือเนี่ยใดไปถามเราอีกเทื่อนึง
ไป
ไปบ่จ้อย
ไปไป
ไปก่อนเด้อ
เออเดี๋ยวยางตามหลัง แม่นว่าน้องบุญเพ็ง
เลย
อืม น้องบุญเพ็ง
มาลูก
นะ
ยังคะ
หยัง
อูดอูดลอกลอกลอกอันนี้มันเปลี่ยนทำไมแอน
หยังมันเปลี่ยน ลุงละ
ที่ลอกแล้วก็ แล้วก็ลอกลอก
ผีใช้ฉลอกนะ
ที่ลอกมันเปลี่ยนแล้ว
มันเปลี่ยนแล้ว
เออมันเปลี่ยนเอ็ดทำไมแล้ว
มันเด็ดตัวใหม่แล้ว
โดด
ไปไปเบิ่งสวนเจ้าไปมันจะเปลี่ยนไปทางไหน ไป
จานนี้
ยานแนวใดขอยางไหนคือบ่ใช่ละเกิบนะ ฮะ บ่น้องบุญเพ็ง เจ้าคือว่าใส่เกิบ
เกิบบ่ยอมใช้ ไปทางไหนบัดไปใช้บัดเอาเกิบเอาเกิบสิไปใช้บัด นะสิพาบ่จอยไปเบิ่ง
จะรังสวรรค์
สวนเจ้าบ่ ได้บ่ ไปพาเราไปเบิ่ง ใช้เกิบหาเกิบบัดนี้ เอา เอา
ฟ้าเธอน้องลอยได้สุราเซลใหม่
แต่พอจังหัวยุ่มๆเนี่ยเนาะ
น้องลอย ตัวเก่าคือไปต่างในละหัวมันเป็นยังนี่
คงเบิดเกินเด้บุญเพ็ง คงเลยบ่
ในหัวนี่ก็หุ่งก็แจ็ค
ฮะ
คือใต้ข้างล่างฉัน
เอาไว้บ่จับดีก็อยู่จักหน่อยก็เพอีก
เออ เจ้าคือไว้ข้างล่างน้องบุญเพ็ง
หันมาเลย
ใช่
หาปลาโค
ป้าเถอะ
ที่ละ
คือบ่บงแล้วผักนะ
อ้าว
หืม
ไปลูก ไปลูก ไปลูก
เบิ่งแล้วปุ๊บค่อยได้บัด อ๋อโซลาร์เซลล์ใหม่อีกแล้วพี่น้อง หุ่งกับว่าตัวเก่ามันไปใช้เลย มาน้องบุญเพ็ง
ไปโทนบ่ ไปชักเอา ไปชักแทแก้วนะ
ว่า
นะ
สักของเอาสักแล้ว
บริษัทแคลจริง
ไม่สบายเลย
ไปสบายเลย เดินไปชักยา
สักยา
อืม โมเมนต์ว่ามุมแต่ลูกแม่กับมุมคือกันอันนี้ ให้กลัวบ่ได้ให้กลัวบ่ได้อาบน้
แม่ก็
ดี
ำบ่
เลย
อาบอยู่บ่น้ำน่ะ
หยัง
เจ้าไหน จักมือแล้วบ่ได้อาบน้ำฮะ
สองโมง
สองมือแล้ว
ไม่อาบน้ำมาสบายมากเลย
โอ้
บ่ได้อาบสองมื้อ
แดดแดดนี่ก็จะอาบได้
โอ้
บุญมีดีไปอาบหมด บุญมีเป็นใครมั้ง
เออเป็นไข้เป็นหวัดเบิดเฮือน
เป็นหวัดมั้ง แม่ คอนเทนต์มัน
บ่ได้อาบน้ำเบิดกูคนเลย
แม่
อ่า
แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยว
พากันกินกันยังบาด ฮะ
เตียวเตียวใช่
อืมอาเตียวอาเตียวอยู่บัดนี้
เตียวเรื่องไหนนี่น้องบุญเพ็ง
ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ่าเตอ บ่ได้อาบน้ำมีแต่คนมาอาบน้ำบ่บุญมีบ่ ฉันเลือดจังเป็นไข้นะบ่อาบน้ำ
บ่ยอมอาบน้ำเลยเนาะ
อย่าเฮ็ดแม่อย่าเฮ็ดแม่สิล่มน่ะข่อยเบิ่งแม่เจ้าเริ่มสิล่มอีกแล้ว เริ่มจ่อยลงอีกแล้ว
อืม ตอนที่อะไรคุณกำลังกองทุกคน
กินเบิร์ดเลยสินหมูบาลาชื่อ
หมด
เบิร์ดเลย
ดู
เจ้าพอกิน
อ๋อ
พอแล้ว
ผัวเจ้ายังคือจะกินหลายแท้สินหมูถุงใหญ่เนาะ
อืม
ให้ให้สาย
แม่นบ่
ให้ช่างไล่ไล่หมดเลย
เอ้ย
บ่ เออ
ให้มานำลายเลย เอาไปกิน กูก็ได้เชื่อไอ้ยะ
มีแต่คนมาอาบน้ำ
กูก็ได้เชื่อไอ้ยะกูก็ได้เชื่อ
นั่งจับดีนั่งจับดี นั่งจับดี แจ้งหน่อยข่อยสิเอาเมื่อน้ำได้นี่ทำบ่จับนั่งจับดี เออนั่งจับดีเด้อมื้อนี้ข่อยว่าสิมาหาเอาเด็กน้อยอยู่มื้อ แจ็คไผได้สิแจ็คสิได้ไผได้มือนำมื้อ เนาะมันมีเนาะ
ได้บุญ
บุญมีนี่เด้อนี่เจ้าน้อยนี่ได้สิทับหัวบุญมี
น้องลอยพระเจ้าเอาน้ำ
ไม่ยังไตหน้าลูกฮะ ไตเอาเอาไหมมันจะเข้าตาลูกฮะ จังไตหน้า ดำๆนะเออ หมดบ่
น้องลอยเป็น เป็นโรคกระลันเต้น <laughs> น้ำบริยามอา
น้ำก็บ่ยอมอาบเนาะ
อย่างเนาะ
นั่งลงจับดีนั่งลงไปจะไปจกแขวจกแต่แขวฉันได้จังเจ็บนะ จะไปซักอีกบ่ นะ นั่งลงจับดี
นั่งดีๆนะ
ปลาลุงให้ได้ปลาลุงให้ได้บ่ย่านบ่ปลาลุงให้
เรายัง
แม่กับลูกก็พอๆกันแหละบาน
ผัวอาบอยู่ผัวน่ะมื้อนี้มีแต่สามคนเจ้านี่บ่อาบบ่
ไม่อ่ะหมด
ผัวก็ไม่ได้อ่ะ
บ่อาบบ่ทั้งผัว ทำไข่ทำไข่ผู้นึงเนี่ยผู้นึงก็บ่อาบบ่โอ้เข้ากลับน้ำกันเด้อเนาะ
ผัวก็บ่อาบเมียก็บ่อาบ
ทำทำไข่ผู้นึงแบบบ่ยอมอาบเบิดเทื่อน
น้องใครจะมาอาบ
อ่ะมันนี่ได้ของมีนะ
อืม
ด้วยสับเป็นแน่เลยสับเป็นแน่กินสับเป็นแน่
มันมีเป็นวัดหมดอ้าว
จนที่ย่างลูกเป็นมึงไงยังย่างเด้อ
อืม
จักหน่อยล่มแล้วนี่จับไหม มันสิล่มใช่ไหมอันนี้นี่ล่มใส่ประตู
น่ารักใจ
ลูกคมอยู่บ่ถึงพูดไปกินนี่เกือบจะว่าบาดมือไปจัง
อ่ายอด แต่เฮียใส่
ระวังบาดมือเล่น หาลูกเงี่ยวก็ไปเปลี่ยนส่งให้ลูก ไม่ยอมเปลี่ยนดิ
ทำไปหมดเลย
ส่งไปแล้ว
สักหมด
สักไปแล้ว
ชักแต่เมื่อวานนี่พวก
ก็ไม่ใช่
แต่เช้านี้
คือบ่อาบเลยชนะฉัน
เนี่ย
แม่กับลูกไผสิให้น้ำกันบัด
เนี่ย เนี่ย
บ่น้องบุญเพ็ง
<coughs> ให้ว่าวาน เจ้า
น้องบุญเพ็งคือว่าให้ฉัน
ถ้าจะเค็มจากยา
สอง
สองเข็ม
เจ็บบ่
เย็บเลิกยา
ยาหยังไงยาดีแคว สักยาดีแคว น้องเพลงได้จ้ะ
ถึงให้สัก
สักยาดีหยังน้องเพลง
สบาย
ดีบ่สบาย
หลับได้
พี่ดูสักก็ได้นี่ ป้า มีที่ดูสัก
ผัวไปใช้แต่ผัว
สักสัก
จักเขาดู
เอ้า
ไปเตะเช้าเลย
เราเลยบอกเจ้าว่า
ไม่ได้บอกเลยไปเลย
ไปเลย
บอกเขาจะกิน กิน
เด็ดเบิด
ให้ยัง
ไปกินหยัง
ไปกินเหล้าเลย
ไปกินเหล้า
แต่เช้าเพื่อนกินเหล้าปูหมดเลย
ฮอนมานี่ โอ้ย
มาลูก
ไผอันไผว่าไปกินเหล้าเด้อ
บัวแล้ว
พอข่อยไปกินเหล้ากันเด้อสิ
เมน
บอกเจ้านะ
ที่บอกค่อยขอประตักน้ำมาก่อน
เจ้าไปตั้งน้ำอยู่ใช่
น้ำกิน
ลูกเรียกไผเอาใช่
นี่
มันเพ่งเอา
เลย
เดี๋ยวเราย่างไปบอกเจ้าว่าข่อยไปกินเหล้ากันเด้อ
ดู
เอาแล
โอ้แล้ว
้ ววันนี้เนาะ
ตั้งอะไรดีมันเก่ง
เนี่ย อ่าแต่ ไม่ได้ห่วงลูกห่วงเมียเลยเนาะ
อะไรหัว
ห่วงเราหลายกว่าเนาะ อันนี้เราเป็นคนบอกเขาเองนะเขาไม่ได้ถามในพี่น้องเลยนี่ ที่จังหน่อยที่เขาจะพิธี ว่าเฮาน่ะเนาะว่าจะ
แมน คอยไม่ได้ถามนะว่าน้องลอย
รอ
เออ
เจ้าบอกเองเจ้าคืนบ่เจ้าจังบอก
หัวค่อยบอกว่าไปกินเหล้าเด้อแล้วเดียวว่า
กินเหล้าน้อยเดียวสิมา
คอย คอยท่าบ่บ่เห็นเจ้า
ยังบ่มาเลย
ยังบ่มาเลย
ไปก็แต่เช้าพู
แต่เช้าพุ่น
เออ
ว่าเอาลูกแม่ลูกก็ให้เองเองเหือนนี่
อืม
คนเพลงเอา
บัด
เกือบตกเหือนนะ
เกือบโตเพื่อน
เออนี่
เอ
คานไปคานมา
อ การไปการมา
คอยไปตักน้ำ
ขนาดขนาดเจ้าบ่สำบายแบบนี้เจ้าก็ยังเรายังให้เจ้าไปตั้งน้ำอยู่บ่
ให้ไปตักน้ำเรียกน้ำซื้อ
เราก็บอกไปทักฉัน
เออ
ไปเอง
แล้วคือบ่ไปตักผัวเจ้า
ไม่อยากไป
มันบ่อยากไป
คอยบอกแล้วอุ้ยมันขี้คร้าน
อืม
มันการ
ขี้ข้านเนาะผัวเจ้าเนาะ
ขี้คร้าน
เออไปก้านกับบ่ไป
ขนาดคอยเจ็บหัวตอนนั้นตอนตอนเรามาตอนนั้น ไปนำเอา
<laughs> ไปนำเอาอีก
อ่าน้ำ
เออ
เจ็บเขียว
เจ้าเจ็บเขียวก็
เจ็บหมด
ยังไปอยู่
อยากไป
<coughs> บ่ยอมเอาลูกอีก
ไม่ยอม
อืม
ก็ให้เอาลูกเลย ปะเรียนหมด
ทางแม่ก็ชีล่มเนาะ
ลูกนั่นเอาไปป้าไว้นะเมียชาย
แม่
เจ้าน่ะเอาบ่ได้
บ่ได้เจ็บดีหรอก
พอเจ็บบ่ดีหรอ รุ่นไปนำหมอปัว
นี่
เออ
มาบ่วันนี้
น่า
อ๋อถ้าไปนำแล้วมา
ไปนำกะถ้าบ่มีบ่ลาวก็สิบ่มาซัก
ถ้าบ่
มาชัก
ของบ่ลาวถ่าอยู่นี่เด้ ถ้าบ่ลาวบ่อ่าอยู่นั่นไปนำก็ไปนำซื้อแล้วสิบ่มา
อ๋อ
มาไปหาของกินเด้บ่ไปครับ
ปัวน่ะติเจ้าอยากให้ดิ
อยากหาได้ผัว
เอ อ ปัวแบบนี้อยากให้ด้วยบ่
ไปหาปลาไปหาปลาโอ้ยบ่อยากไปมันบ่หนาว
อืมสั่งให้ไปหาปลาก็ว่าว่าหนาว
บ่มีแรงไป หนาว บ่อยากไปก็หนาว
สั่งไปการกบได้ฉัน
บ่ได้ทานฉันบ่ได้ไปฉัน
บ่ไปครับ
บ่ไปช้ำ
เนาะ
แดดเด้อมันแพงแล้วอีกอันนี้
ไปหายังบ่
บ่สบายอีก
หากุจิโร่ เออแล้ว
กินแล้วบ่ยานะ
ถ้าหันแล้วบนเพลงเนี่ยสิหันอยู่
แต่แม่ในที่ชิ
แม่นยัง
ผู้เดียวบ่บ่ได้ทำหน้าอีกเลย
นักเออ
บ่ได้บ่
บ่ได้อมของ
ผัวเจ้าหั่นนะทรงสิอยากไปตักแค่น้ำให้ไปตัก
ไป
อืม
มา ให้ลูกให้เมียใช้ให้ลูกให้เมียอาบให้ลูกเมียอยู่
ตักใส่กระตุก
เออไปไป
บ่ไปอดีที่น้องเลย
บ่ไปซ้ำ
แล้วเจ้าไปแบบนี้เจ้าไปเอามาได้ไร แต่กระทะตุก
ห้ามเอา
ห้ามเอาห้ามหนึ่งพอดีเต็มตุกนี่บ่
นี่
เออเบิดดีกว่านี้ก็เจ้าไปตักคือเก่า
ก็คือเขา บ่สบายไป
อืม บ่สบายก็ยังได้ไปอยู่
ไปขนาดเจ็บเพลวไป
เจ็บเกี่ยวก็ยังไปผัวเจ้าบ่ยอมไปแล้วคำเจ้าบอกเลยจ้ะ
ยังไป มันบอกผ่านเขาบอก
มันบ่พัง เอาไปเอว บ่จักในสิเว้าคือกันแล้ว
บริยานแบบพอนะ
ฮะ
แต่คอยบอกเลยมันบริยาน
บ่ย่านหยังเลย เออ
เป็นหยังคือบ่ย้านนะ